ค่ะ
ยี่สิบหกคนกับคำถาม สี่หมื่น บาทแล้วครับ คำถามข้อที่ห้าจากโตโยต้า
คำถามข้อนี้ยังคงเป็นเรื่องของป่าชายเลนค่ะไปฟังคำถามจาก วี ที อาร์ ค่ะ
คำถามจากโตโยต้าเสาร์นี้เราพามาที่บางปู สถานตากอากาศเก่าแก่ที่ยังคงความงดงามของธรรมชาติป่าชายเลน ปากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เสน่ห์ของบางปูคือการมาเยือนของนกนางนวลซึ่งธรรมดาจะอพยพมาจากแหล่งอาศัยแถบซีกโลกเหนือมาที่บางปูในทุกช่วงฤดูหนาว เพราะที่นี่เป็นแหล่งอาหารสำคัญ มีป่าชายเลนที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย และเพื่ออนุรักษ์ให้ป่าชายเลนแห่งนี้คงความสมบูรณ์ตลอดไป กองทัพบกจึงได้ร่วมมือกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ประเทศไทย จัดตั้งศูนย์ศึกษาธรรมชาติบางปูขึ้น โดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ร่วมให้การสนับสนุนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้สิ่งแวดล้อมที่เชื่อมโยงเมืองใหญ่ ป่าชายเลนและเยาวชน โดยอาศัยสภาพธรรมชาติเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความสนใจ และนำไปสู่การเรียนรู้ธรรมชาติอย่างเป็นระบบและมีความสุข เพื่อที่ในอนาคตพื้นที่ป่าแห่งนี้จะได้เป็นที่พึ่งพิงของคนและสัตว์อย่างยั่งยืน ทราบหรือไม่คะว่า ป่าชายเลนนั้นเป็นป่าไม้ชนิดใด ป่าผลัดใบ ป่าเบญจพรรณหรือป่าไม่ผลัดใบ
เขียนคำตอบเลยครับ พร้อมแล้วยกคำตอบเลยครับ
ตอนนี้มีสองคำตอบเลยนะคะพี่โน้ตคะ
มีทั้งตอบผลัดใบและก็ไม่ผลัดคำตอบที่แท้จริงอยู่ที่กับน้องหมวยแล้วครับ
ป่าชายเลนเป็นป่าไม้ประเภทไม่ผลัดใบค่ะ โอ้โห